โอเคฮะ ก็ ทนไม่ไหวไปสุ่มต่ออีก 400 เพชรก็ปิดอีเวนต์มานะ ก็จะบวกตรงนั้นเป็นอะไรนะ 3,200 ใช่ไหมบวก 400 ใช่ไหมเป็น 3,600 กับ 29 บาท ปิดมาแล้วครับ นะปิดจีไปแล้วก็ 3,600 บวก 29 บาท ก็ถือว่า ไม่เยอะนะ ถือว่าโอเคนะครับ เราจะมาเล่นกันลูลูเบลส์ โอเคอะแรกจี้เครื่องกระดางมานะ โอเค จี้ของแถมฮะ <coughs> สิ่งที่อยากได้เหรอ เอาตรงๆไหมอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โดนบอดี้การ์ดกับสเก็ตจรวดที่เหลือได้หมดเลย อะไรก็ได้ครับมันใส่ออฟเพิ่มนะมันแรกครับผม เห็นเขาก็ได้ของที่ตามไปเครื่องย้ายกันอ่ะ มันก็ดีอยู่นะแต่ไม่เคยมี โอ้โหสเก็ตจรวดนี่ไงไม่อยากได้อันนี้ไง โอ้ยแฟนสวรรค์ มี2อันแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ โอ้โหสวรรค์แท็กติกแฟนสวรรค์ปะล่ะ โอ้โหโอเค <coughs> มาทำการ อัพไหมโอ้ไม่ใช่อัพมานี้ โอ้งงเมนูอยู่เลยกระเป๋า ไปที่จี้ข้างล่างนะครับแล้วก็ไปที่ จี้กูอยู่ไหนเนี่ย อันดับล่าสุด นี่โอเค แล้วก็อันดับเลเวลอันดับคาร์ดอีกทีหนึ่ง เนี่ยแหละ <coughs> อัปเกรด นี่คืออะไร มันคืออะไรวะเนี่ยอ๋อวัตถุดิบ ไม่เราขอใส่เองได้ไหม ใส่เองแล้วกัน โอเค ฮะ ไม่ติดเลยเหรอเกินไป ใส่อะไรดีนะ หมวกนี่ละกัน โอเค รวมครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคแล้วก็ อัปเกรดอีกทีหนึ่งครับ อันดับล่าสุดแล้วก็ อันดับคลาสอีกรอบ ใส่เป็น A บวก <coughs> โอเค ทำไม่รอมากมายเลย โอเคจากนั้น รวมออฟยังไงนะ มันรวมออฟยังไงนะทุกคนเดี๋ยวนะ อันดับคลาสแล้วก็ รวม ปั๊บ ใช่ไหมใช่ ออฟ นี่คือออฟอะไร นี่คืออะไรวะออฟอะไรวะ ออฟท่องเที่ยวอ่ะได้อะไรบ้างวะรวมเลยแล้วกันคืออะไรไม่รู้ ออฟท่องเที่ยว เอาใส่ไปให้หมดอ่ะดูที่มีอะไรบ้าง เรียกตัว มีตัดการไปท่องเที่ยวอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ดิ อือฮึ เที่ยวรอบโลก3ครั้งได้เบิ้ลเหรอ เฮ้ยมันเหมือนจะดีอะเนี่ย ถ้าเรา <coughs> เอาไปใส่ลูลูเบลลูเบลอยู่แล้ว ลูลูเบล เราใส่แบบนี้อยู่ เป็นกู้36ใช่ไหม เราไม่ใส่กู้เนี่ยหมกป้องกันขอยัดถอนใส่เป็นออฟ <laughs> ออฟ double เดี๋ยวนะ double กูอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยวนะ ใส่กู้ดีแล้วเพราะว่า มี double ตรงนี้ใช่ double เพื่อนผู้ขี้ <coughs> ปึ๊บ ที่จริงเราต้องหาออกเกาะเนี่ยที่จริงเราต้องเอาออกเกาะใส่ dimension เว้ย นี่ตัดการ์ดถ้างั้น ถ้าเราเอา อันนี้ออก ใช่ไหม เราใส่อันนี้ไปแทนใช่ไหม เราก็ต้องหาตัดการ์ดใส่อันนี้สิถูกไหม ตัดการ์ดใช่ไหม <coughs> ถอดออกมาก่อน แล้วก็ไม่ขายดิ รวม เรามีออฟ ตัดการ์ดเหลือบ้างไหม เมื่อกี้เหมือนจะเห็น ใช่ไหมเห็นจะเห็นออฟตัดการ์ด นี่ไงมีจริงด้วย กี่เปอร์เซ็นต์มาลุกเพราะโอ้โห นี่ขึ้นอะไรเลย กี่เปอร์เซ็นต์ฟะเนี่ย เรามีกี่อันวะ มีหนึ่งอัน มีอีกไหมเนี่ยอันนี้โอ้มีออกเกาะด้วยว่า ออกเกาะใส่ใจ dimension จะดีนะ จะได้แบบออฟครบเรามีอีกไหมออฟ วัตถุดิบเยอะเหลือเกิน โอเค ออฟตัดการ์ดอันนั้นเก็บไว้ก่อนดีกว่านะดองไว้ก่อนเรานี่ เอาจากตรงนี้ตอนมาโคตรนาน รับรางวัลมา <coughs> เราไปดู ที่เครื่องรางใช่ไหมแล้วก็ รวมแล้วก็นี่ปุ๊บ อันดับล่าสุดมา กี่เปอร์เซ็นต์ คือมึงไม่มีอะไรบอกกูเลย ใส่ลงไปช่างมันไม่สนกี่เปอร์เซ็นต์ละ60 60ก็60วะ ก็ดีกว่าไม่มีตัดการ์ดอะนะ ตัดไม่เยอะไม่เป็นไรใส่ไว้ก่อน เผื่อแบบ ไม่รวมที่หลังนะ โอเคแล้วก็ขาย B ทิ้งไป เกะกะจริงๆ B เนี่ยมีอีกไหม <coughs> โอเคนี่คือการรีวิวนะฮะ เราจะไปเล่นกันจริงๆนะในด่านอะไรดีอารีนาไป ไม่ใช่แชมเปี้ยนลีกดิแพ้มันนี่แชมเปี้ยนลีกได้แค่7รอบนะเล่นลูลูเบลชนะได้แค่7รอบ ได้แค่นั้นจริงๆเพราะว่าจี้เพิ่งทำทีหลัง โอเคเราไปเล่นอารีนากันนะเล่นเป็นเดี่ยว2โอเคไม่ใช่โลกดิอารีนา ปึ๊บ โอเคฮะ เราทดลองให้เล่นสักกี่ตาดีทุกคน สักกี่ตาดีสัก2ตาไหมสัก2ตาก็พอไหม <coughs> ที่จริงต้องใส่ออกเกาะนะเนอร์จี้จะจริงก็น่าใส่เป็นไดเมนชั่น
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
นี่ตัวอะไรเนี่ย
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
นี่ตัวอะไรเนี่ย ไวท์แคทเธอรีนทำอะไรได้อะ
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เฮ้ยกูจะดูออฟเขา เฮ้ยแม่งโหดตัด80ตัวทำอะไรได้ เป็นไฮเทคอะไร เป็นไฮเทคกับอะไรไม่รู้ไม่ทันเล่นก่อน
Double 10
ดูดิมิจี้นี้เราจะโหดขึ้นไหม
ตาฉันแล้ว Double 2
ใส่ออฟกู้มา
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
ไหนเขาลองเข้าเกาะสิ เป็นไงมั่งออกมาเปล่า
Double 12
ปึ๊บ
กรุณาเลือกที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เอา
เปิดพิธีมอบรางวัล
อย่างนี้สิแล้วไงต่อลอย อีกเหรอมานี่มา
สร้างแลนด์มาร์ค
ยี่เก่งขึ้นเยอะเลยแน่ๆเลยว่ะทุกคน คือเราไม่สนใจเราติดเกาะ ถึงเราจะติดเกาะเราก็ดูดเขาได้อะ ดีอยู่แล้วถ้าไม่ออกเกาะล่ะ ก็คือไม่ออก <laughs> อุ้ย
Double 8
เขาไม่มีออกเกาะนะถ้าจำไม่ผิด
ตาฉันแล้วนะคะ
โอเค วางกับดักไว้นี่ครับ สวยครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
นี่ฮะ อ้าว เราโง่นะเราไม่ยอมสร้างตรงนั้นไม่เป็นไร ตัด 60% นะฮะ เพิ่งรีเมื่อกี้เรา 60% ยังไงจังหวะนี้ เงียบ อ้าวหายเลยเหรอ <coughs> กู้ว่ะเอาแว่ลอยว่ะเอาออโต้เลยเอา
8
<coughs> โอเค
ตาฉันแล้ว
กับดักอันตรายไปฮะ
Double 2
อะไรก็ไม่รู้
ตาฉันแล้ว
ดับเบิลรัวๆไป
Double 2กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว 3กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย สร้างแลนด์มาร์ค
นี่คืออ๋อ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
นี่คือวิกนะ มันก็วิกแหละมันตัวใส่วิก โอ้เขาออโต้ทุกคนเดี๋ยวเรามาแถมอีกรอบนึงนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
แถมอีกรอบหนึ่ง ลูกบาศก์ยัดหูลูกบาศก์อีกแล้วอ่ะ คือกูเปิดไม่ทันเพื่อนลูกบาศก์อ่ะ ลูกบาศก์เยอะไป ดูดิ คือแม่ง เยอะเกิน เฮ้ยเรามาลองอีกสักรอบนะครับ เราขอเจออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ มีเมียน ไม่ใช่พีฮองลัง ไม่ใช่เพียบเลย เราไม่มีป้ายสีโอ้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
รีมัด ดูจี้เขาก่อน
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ตัด60เป็นไกด์ เราทอย12เลยดีกว่าไป
Double 12กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ไกลๆเลย หนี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 เขาเด้งมา
สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าวแลน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
จับทำก็เบิ้ลอีกทีนึง ไม่เบิ้ลไม่เป็นไรอันนี้จบตาใช่ไหมเดี๋ยวจะลองไปหัวมุมถ้าเกิดติดนะไม่ติด
10
<coughs>
Double 10
เราต้องทอย10ใช่ไหมน่าจะ10แล้วก็ไปสร้างแลนแล้วโดดมาหาเรา เรามี ป้องกัน2ครั้ง
สร้างแลนด์มาร์ค
<coughs> เพราะเราไม่ได้ชาร์จโอเค
ตาฉันแล้ว
อ้าวไม่มาวะ
5
ไม่เป็นไร
เลือกฟังก์ชันพิเศษ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มานี่ กับดัก spy ก็ไม่ออก สวยแล้วกู อ่ะ 9 <coughs>
9 ตาฉันแล้ว
โอเค
9
แล้วไงต่อ
เชิญพักผ่อนในห้องพัก
จึง เหาะเหินเดินอากาศโอเคเหาะมานี่
สร้างแลนด์มาร์ค
ป้องกันไม่ออก ติดคุก EA ได้เมืองมา เอ้า 60% ว่ะเอาว่า ถือว่าดีอ่ะถ้าเราไม่เจอตัวที่มัน
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เกินกำลังเรานะโอ้โหลูกบาศก์อีกแล้วอ่ะ ใครประสบปัญหาบ้างลูกบาศก์เต็มอ่ะใครประสบบ้างยกมือขึ้น โอ้โหลูกบาศก์กูเต็มอีกแล้วคือเปิดไม่ทันเว้ย โอเคก็จบไปแล้วนะฮะไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าอีเวนต์ตอนปีใหม่อ่ะมันหมดที่30ใช่ไหม31ก็น่าต้องมีอีเวนต์ใหม่มา หวังว่า ถ้าเป็นปีใหม่ปีที่แล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะมันเป็นตัวละครการันตีมา ตัวละครที่แบบ GM ไม่สนใจอะ skill ยำๆกันอะ skill แบบเปอร์เซ็นต์น้อยๆมายำๆกันหลายๆ skill อย่างเงี้ย เช่นชูชูอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ skill แบบยำๆกันอะก็ เฮ้ยถ้าเป็น skill แบบ skill minion ยำแบบบีฮองลังอย่างเงี้ยแล้วเปอร์เซ็นต์น้อยๆอะเฮ้ยน่าจะสนุกนะแบบการันตีสัก5,000เพชรอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มาลุ้นกันว่ามันจะเป็นอีเวนต์การันตีตัวละครหรือไม่นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ